ขบวน สองห้าห้า นะครับ มุมมองขณะที่วิ่งอยู่บนรางนะครับ ในย่านของสถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยอันสตอม อันสตอม สี่สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ รุ่น เอ เอช เค นะครับ ตัวนี้บริษัทกรุ๊ปกับบริษัทเฮนเซลนะครับ ได้ลิขสิทธิ์โครงประธานจากอาร์มสตอมนะครับ แต่ผลิตในโรงรถจักรฝรั่งเยอรมันนะครับ ขออภัยนะครับ ผลิตในโรงรถจักรในเยอรมันนะครับ นี่นะครับ ขบวน สองห้าห้า นะครับ ขณะวิ่งอยู่บนรางนะครับ ย่านสถานีบ้านโป่งนะครับ สวยงามเลยทีเดียว อันซอมนี่ซัดฟันดำขโมงเลยครับกำลังผ่านบริเวณจุดตัดทางด้านใต้นะครับของสถานีบ้านโป่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ